สวัสดีครับ คลิปนี้นะฮะจะมาแนะนำการ ใช้แอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Business Shoot นะครับ เพื่อ โพสต์ล่วงหน้าหรืออัปเดตคลิปวิดีโอหรือภาพอะไรภาพต่างๆในเพจของเรานะครับ เมื่อเรา เป็นเจ้าของเพจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกี่เพจ 5 เพจ 10 เพจก็แล้วแต่นะครับ เราสามารถใช้แอปตัวนี้นะครับ เพื่อเป็นตัวจัดการนะครับ จัดการ เพจ ตัวจัดการเพจ สมัยก่อนเนี่ยเราก็จะใช้เป็นตัวที่เป็นรูปธงนะครับ ตอนนี้อัปเดตมาเป็นตัวนี้แล้วนะครับ ตัว Business Suite ด้านซ้ายมือนะครับ มุมซ้ายมือที่มีตัวเลข2นี่นะครับ ทีนี้นะครับวิธีใช้งานนะครับ เราจะ สมมติว่าเราจะตั้งค่าเพจใดเพจหนึ่งนะครับ ให้มีการอัปโหลดวิดีโอล่วงหน้า อย่างเช่นวันนี้หรือพรุ่งนี้นะเวลาเท่าไหร่เท่าไหร่มันจะสามารถอัปเดตได้เลยนะครับ ไปตรงนี้เลยครับผม ไปแบบเร็วนะฮะ ตรงนี้นะครับแล้วหน้านี้นะฮะจะเป็นเพจที่ เราเป็นเจ้าของเพจอยู่ ทีนี้เราต้องการตั้งค่าเพจอื่นๆ ที่ไม่ได้โชว์ตรงนี้นะครับ เราก็กดไปที่มุมซ้ายมือด้านบนที่เป็นรูปเพจนะครับ ตรงนี้ ทีนี้เราก็เลือกเลยนะครับ เราเลือกเพจของเราที่เรา จะอัปเดตนะครับ จะอัปเดตเราต้องการใช้เพจไหนที่มันเกี่ยวข้องกับคลิปวิดีโอแบบไหน เราก็ เข้าไปในคลิปนั้นเลยผมจะลอง เอาตัวอย่างคร่าวๆเป็น แก๊งลอยซี่ Channel แล้วกัน เพราะว่าเพจนี้ผมจะอัปเดตบ่อยๆนะครับ แล้วก็ในเมื่อมาถึงหน้านี้แล้วนะครับ เราไปที่ การเผยแพร่ ในนี้มันสามารถตั้งค่าได้หลายอย่างนะครับ ได้หลายตัวเลยนะครับ เราก็มาที่ รูปภาพวิดีโอนะครับ เสร็จแล้วมันก็จะขึ้นมาให้เราดู นี่นะครับ เราต้องการอัปโหลดวิดีโอตัวไหนเดี๋ยวนะ ผมเลือกก่อน เป็นตัวนี้แล้วกัน
พี่น้องอยากเห็นอาจารย์ออดร้องเพลงบ่ครับ
เรากดไปที่เรียบร้อยเมื่อสักครู่เราก็พิมพ์รายละเอียดปกติเลย เก่งสยาม เก่งสยาม พบ ทีมงาน ลอยซี่ ประมาณนี้คือตัวอย่างนะครับ ก็กดไปที่ภาพเมื่อสักครู่นี้นะครับ แล้วก็ มาหน้านี้นะครับ เราก็กดที่คำว่าถัดไป ทีนี้ถ้าเราต้องการตั้งเวลานะครับ ตัวเลือกด้านซ้ายมือมุมซ้ายมือด้านบนนะครับ ตัวเลือกการกำหนดเวลาเราติ๊กตรงนี้ ถ้าเกิดเรากดคำว่าเผยแพร่เลยเนี่ย มันก็สามารถอัปโหลดตรงนั้นณเวลานี้ได้เลยนะครับ เราไปที่ตัวเลือกการเผยแพร่ นี่เลยครับ หน้านี้นะฮะมันจะมีให้เลือกคือเผยแพร่เลย หรือกำหนดเวลาภายหลังนะครับ ติ๊กไปที่กำหนดเวลาภายหลัง เช่นวันนี้ นะครับ วันนี้ เวลา 10 โมงเจ็ดนี่คือเขาตั้งค่าจากระบบมานะครับ เราต้องการติ๊กวันนี้ก็คือไปตรงนี้เลย วันที่ 22 ธันวาคมนะครับ กดตกลง เวลานะครับ เราต้องการเวลาไหนผมต้องการไปเที่ยง เราจะลากตัวนี้เพื่อไปหาตัวเลขเลยก็ได้นะครับ แต่ว่าผมกำหนดตัวซ้ายมือดีกว่านะครับ ด้านล่างมุมก็ 12:00 น.นะครับ เมื่อเราได้แล้วก็กดตกลงนะครับ เป็นวันนี้เวลา 12 นาฬิกา ปึ๊บ กดกำหนดวันที่ไปเลย นะครับ แล้วก็ ติ๊กไปที่คำว่ากำหนดเวลาด้านบน ปึ๊บอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วมันก็ อัปเดตให้เราโดยอัตโนมัติเลยนะครับ ไปแล้ว เราก็กลับนะครับเราต้องการทีนี้เราต้องการ อัปเดต เพจอื่นๆ แล้วก็ไปที่มุมบนซ้ายมือเหมือนเดิมนะครับ เพจเราต้องการ อัปเดตเพจไหนนะครับมีข้อความมาเยอะแยะเราสามารถอ่านข้อความแชททางแชทได้ ทางแอปตัวนี้นะครับ อย่างเช่น ผมเข้าไปที่เพจที่ผม เป็นแอดมินนะครับ สัญญาณอินเทอร์เน็ตอาจจะช้านิดนึงนะครับ พอดีทำนอกสถานที่ มาถึงหน้านี้นะครับปุ๊บเราก็กดไปที่ ข้อความด้านล่าง อันนี้คือข้อความที่ ได้คุยกับทางลูกค้านะครับ นี่ ตรงนี้นะครับ ทีนี้เราต้องการไปที่เพจอื่นเราก็กดเราออกมาหน้าจอหลักนะครับ เราก็ต้องกดไปที่ ตัวจัดการวิดีโอเหมือนเดิมนะครับ ค่ายเพลง
จากไม่เคยจะสนใคร กลับเปลี่ยนไปเป็น
นี่นะครับ อันนี้ก็จะมีพวกบรรดาข้อความต่างๆ ที่มีคนทักทายเข้ามานะครับ ก็มีคนเข้ามาทักทายในเพจก็มีตั้งค่าเอาไว้หลายตัวนะครับ อันนี้เขาสมัครมาในค่ายเพลงนะครับ อันนี้ก็
และต่อจากนี้จะมีเพียงเธอ
เนี่ยครับแค่นี้ง่ายๆนะครับ แล้วก็มา ที่หน้าจอหลักหรือต้องการอัปเดตเพจอื่นๆ ก็ ทำตามขั้นตอนเหล่านี้นะครับ ง่ายๆครับผม ลองดูนะครับ ใครที่คิดว่าคลิปนี้ดูแล้วมีประโยชน์ ดูแล้ว น่าแชร์ต่อหรือน่าทำตามก็ลอง เอาไปใช้ดูนะครับ เผื่อเวลาท่าน อยากอัปเดตให้ตรง เวลาเป้าหมายในการรับชมของผู้ชมเนี่ยนะครับ อย่างเช่น ท่านต้องการอัปเดตในช่วงเวลาคนเลิกงานนะครับ ท่านทำคลิปเสร็จ ในช่วงระหว่างวันก็คือสามารถอัปเดตให้มันไป เผยแพร่ในช่วงเวลาหลังคนเลิกงานก็ได้ อาจจะเป็นหลัง 5 โมงเย็น 1 ทุ่ม 2 ทุ่ม 3 ทุ่มแล้วแต่นะครับ ช่วงที่คนเขาดูคลิปของท่านนะครับ แล้วก็แชร์มันออกมายัง Facebook ของตัวเองนะครับผม ขอบคุณที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ
อยากหยุดความรักเอาไว้ ที่เธอแค่คนนี้ และต่อจากนี้จะมีเพียงเธอ